หาพวกเขาให้เจอ
เยี่ยมเลย โอ้
มีคนเห็นว่าเขาอยู่ในอาคาร
รับทราบ
ฉันรักเธอ
ฉันก็รักนาย
เจอตัวเขาแล้ว
โอ้พระเจ้าช่วยลิซี่วิ่งแล้ว
ลุยเลย เฮ้ยระวังหน่อยสิ
เฮ้ยอย่า เออ เออโอ้โอ้ เออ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 
โอ้ไม่นะเขาหนีไปแล้วโทษทีครับโอ้โห
แหม่ เออ เออ เออ
เออเอออืม
โอ้โอ้
อืม เออ
โอ้โอ้
เออ
เออ เออครั้งนี้ยกโทษให้ผมได้ไหม
ฮะเออเออจึ๊บ อื
โอ้โอ้
มอืม
เออ โอ้ยเออ พ่อ
อืม ถ้าทำแบบนี้ครั้งได้เรียนที่บ้านแน่
ลีโอไม่นะ
อืม
ฮะฮะ เออฮะ
เธอไม่รวยพอสำหรับลูกหรอกนะไปได้แล้ว
แต่ผมไม่ได้อยากได้เงิน
ฉันอยากได้ความรัก
อ๋อลิซี่
ลีโอ
โอ้
คิดจะไปไหนครับนั่งตรงนั้นเลย
เออ โอ้ย ฮะเออ เอ้ย
นักเรียนวันนี้เราจะเตรียมพร้อมก่อนสอบกัน
เออ เฮ้ย เออมองไม่เห็นเออ ฮึ ฮะเออเออ อืมเออ เอ้ามองเห็นสักทีโอ้ โอ้โอ้โอ้
ลิซซี่นี่เธอจะขัดการสอนของครูเหรอคุณจะบอกพ่อแม่เธอ
เออเออเออ เออนี่มันไม่ยุติธรรมเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
นี่
ฮะ
ลองมองข้ามมันไปดีไหมครับ
เออ
เฮ้ยครูครับช่วยแก้เกรดให้ผมด้วยได้ไหม
เออ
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 ไม่
โอ้ย
นายเป็นนักเรียนเกรดดีตลอด
โอ้ยตัวผู้หญิงเนี่ยนะ
เฮ้ยโอ้ผมอยากเข้าห้องน้ำอ่ะเออโอ้ย
เออเออเออผมต้องเช็คก่อน
เออ เออ
อยู่นี่นะครับ
เออ
เออไหน ไหนดูซิว่าห้องน้ำเป็นยังไง โอเคเริ่มได้
โอ้ยฉันรอไม่ไหวแล้วเนี่ยเออ เออเออ เออเออ
อ๋อ เออเขาอยู่ไหนน่ะอืม
โอ
อืมโอ้เออลิซซี่
้ โห ลีโอ
เออปิดประตูสิ เออ
อืมฮะเขาอยู่ใกล้ๆฉันงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ เออเออเออ
เออ โอ้อ่า
ฉันคิดอะไรออกแล้ว
เออ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
นี่ห้องน้ำผู้หญิงนี่ยะเฮ้ย
โอ้ เออ เออ หลอกผมไม่ได้หรอกนะเออเออ
เออโอ้ไม่นะ
ฮะ
เออเออเออ
ฉันว่ากาต้องชอบครูแน่ๆเลย
อือหืออืม ลีโอ
เออ
อือหือ
เอออีกแล้วเหรอเฮ้ย เออ
โอ้เอามาให้หมดเลยนะ
เออเออ อืม
ลีโอครูบอกว่าทั้งหมด
เอ้ยเออเออเออนี่สำหรับฟิสิกส์ นี่สำหรับประวัติศาสตร์ฮะแล้วก็นี่สำหรับ อังกฤษเออ นี่ก็ชีวะ ส่วนนี้ก็สำหรับคณิต
รำคาญ
โอ้โห
เอาออกมา
โอ้
ออกมาออกมาออกมาฮ่า
เฮ้ย
เย้ฉันจะเอาพวกนี้ไปให้ครูใหญ่
เออเออเออ เฮ้ยนายน้อยหลอกผมไม่ได้หรอก เฮ้ยเออเออ
กล้าได้ยังไงมาทำกับฉันแบบนี้
โอ้ไม่นะผมไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ ฮะนี่แหละโอกาสของเรา เออ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย
โอ้ สวัสดีค่ะแม่
เอ
นี่แฟนของหนูค่ะ
อ เออสวัสดีครับ
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักมากินข้าวกันสิจ๊ะ อ่ะฮะ อ่ะกินให้อร่อย
เออ
เอ
นะจ๊ะ
เออ
อ
อ่าฮะ
เออเออ
เออ
เอออืม
เออ
เออ เอางงอืมอืมอู้อู้
อืม
อู้อู้เออเออฉันขอไปห้องน้ำก่อนนะ เออ เออ ฮะ เออมันพังแล้วนี่โอ้
โอ้เปิดก๊อกน้ำซะสิ โอ้ไงเนาะ มีอะไรช่วยหรือเปล่า
เออเออเออต้องไปจากที่นี่แล้วแหละเออเออ เออ เอออืม อืม โอ้เฮ้ย เออเออ
อืมว่าไงลีโอ
โอ
เออ
เออ้
นายชอบครอบครัวฉันไหม
เออชอบสิแต่ฉันอยากมีเวลาแค่กับเธอบ้างน่ะอยากไปดูหนังด้วยกันไหม
เอาสิไป
เออเออ
โอ้เป็นเด็กดีนี่นะอืม
เออ
เจ๋งไปเลย
เย้
โอ้
โอ้ว้าว
ฮะโอ้
เอออ๋อม
โอ้
โอ้โอ้
ว้าว อยากใส่ชุดสวยๆจังเลย
เออ
โอ้โอ้ขอบคุณนะ
อืมเออเพื่อเธอฉันทำได้สิ เออโอ้เอ้
โอ
อ
Pasar sin poderte tocar. Todo el día pensando en ti, ¿dónde estarás? ¿Dónde estarás? Esto no es legal. Vamos a escapar, escapar. Vamos a escapar de aquí. Qué locura es amar, pero yo te quiero a ti.
โอ
คิดจะไปไหนกั้นครับ
เออ
เออเออเออ
โอ้โอ้
เออ
โอ
คุ้ณไม่มีทางได้คบกับเขาแน่
โอ้ดูสิคุณครูนี่ <laughs>
โอ้ เธออยู่ไหนเนี่ย
เออเออ พ่ออีกแล้วเหรอ
ลูกล้ำเส้นเกินไปแล้วเรียนที่บ้านแล้วกันนะไปได้แล้ว
เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ว้า ฮู อืม อ่ะอ่ะ อืมอืม
คุณเป็นใครครับ
ไงมองหาแม่บ้านอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะกำลังรออยู่เลยเข้าไปได้
ว้าวฮะโอ้ ฮะ โอ้
ลีโอโฟกัสหน่อยเอาละ
เออ
ทุกครั้งที่ลูกลบจำนวนนี้เราก็จะ
ไม่เรียนแล้ว
ฮะสอนอะไรก็ไม่เข้าใจเลย เฮ้ยฟังพ่อนะลูกชายลูกต้องเรียนจะได้รวยๆอย่างพ่อนี่ไง ฉันเคยหล่อขนาดนี้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเอาเถอะ เอานี้ไปเฮ้ย
โอ้
ลูกจะได้เอาไปอ่าน
เออเอาจริงอ่ะพ่อไม่เข้าใจอะไรเลยเนี่ยเอ้ย
อ๋อ โอ้ โอ้อ๋อ
โอ้โอ้
อ๋อ เอ๊ะฮ่าฮ่า
โอ้ลิซซี่นี่เธอเหรอเออ ไปห้องใช้ดีกว่า
อ่ะฮะ
เออโอ้
โอ้ โอ้ โอ้ว้าว โอ้ อ๋อ อ๋อ ห้องของนายนี่น่าทึ่งจังอ๋อนายมีของกินมากินด้วยกันบ้างไหม <laughs>
โอ้ เดี๋ยวฉันโชว์ให้ดู เออ
โอ้
เออ
โอ้โอ้โอ้
อืม นี่
โอ้
เออ เอออืม
อืม อา อ้าว
อืม
ปุ่มนี้มีไว้ทำอะไรนะอะ
เออโอ้ไม่
ฮะ
เออ
เออ
เกิดอะไรขึ้น
เออเอออืม
เออ
เออเออ
ทำความสะอาดอยู่นะ
เออ
เละเทะจังเลย
เออ
ทำความสะอาดทุกอย่างซะไม่งั้นโดนไล่ออก
เออ
อ่า
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยนี่มันคุกชัดๆเลยเฮ้ย
้ อ๋อฮะ อ่าฮะ
เออ
ฉันมีแผนหลบหนีแล้ว
เออ เออยังไงเหรอ
เออฮะ
เออ
อ่าฮะ
โอ้
อืมอืม เออเออเออ เออเออเออ
นี่เป็นวันแรกของคุณให้ผมช่วยเถอะ เออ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 โอ้โอ้
เออเออเออโอเคเอาไปสิ เออ
เออโอ้ฟุตฟิต เออ
โอ้ย
เออช่างเหอะ
เอา เออ โอ้ ฮะ จะทำยังไงดี
เออเออเออ
เธอลืมฉันแล้วเหรอ
เออ เออใครช่วยหน่อยน้อยเนี่ย
เออเออเออโอเคเอาไปสิ
อ๋อ
ฮะโอ้เออไง
เออเออเออ
โอ้เออเออเออ
อ่า มีผู้บุกรุกในบ้าน
โอ้โอ้โอ้
เออเออเออ
เกิดอะไรขึ้น
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
พวกเธอสองคนทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เธอพยายามช่วยผมติวข้อสอบน่ะเออ
ใช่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  หนูเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในชั้นค่ะ
เออ
อืม อืมอืม ให้พวกเขาเรียนได้
เออโอ
เออ เอ้อโอ้
เออฮะ
เราจะเริ่มเรียนกันหรือยัง
โอ้
เลิกเล่น Pop It กันได้แล้ว
ย โอ้
นี่ครับหนังสือทั้งหมด
โอ้
อืม เริ่มได้เลยครับ
เอออืม
โอ้ โอ้กาแฟเหรออืมโอ้ ลีโอ
โอ้
Over and over and over again. Please give yourself some space, maybe.
พอที่
โอ้
กลับไปเรียนได้แล้วครับ
เออโอ้โอ้
โอ้นี่ข้อสอบนะ
โอ้
เอ่ม
เออเออ
อืม
เออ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 เย้โอ้
เราควรให้เกรดนักเรียนยังไงดีอะ
อืม เอ่อ F
F อ่ะฮะเห็นด้วย
เออ เออ
เสร็จแล้วครับ
เออโอ้เออ
โอ
โอ้
้
โอ้ว้าว
เออเออโอ้ เออโอ้เฮ้ยโอ้เราทำได้
You know what you have to do to make your dream come true. Follow the shining star, it will lead you to the top. Reach the top.
โอ้
ในที่สุดก็ได้มาพักร้อน
เฮ้ยเฮ้ย ฉันอยากไปพักร้อนบ้างจังโอ้ เอ้ย มีอะไรในตู้เย็นบ้างเนี่ย หาดูตั้งนานเนี่ยเออไปซื้อของดีกว่า เฮ้ย เอาน้ำผลไม้กันแล้วกัน เฮ้ยพอหรือเปล่าครับ
อืม เธอเป็นลูกค้าคนที่1,000หรอ
เฮ้ย
อืม
เย้
ยินดีด้วยนะ
โอ้ในที่สุดฉันก็โชคดีสักทีเออ เออได้พักร้อนสักที อืม
โทษทีนะที่นั่งนายอยู่ตรงนั้นนี่ที่ของฉัน
ฮะ ฉันประหยัดเหรออ่ะจริงดิ เอองั้นฉันไปที่ทะเลดีกว่า โอ้ยทำไมมันไกลจังนะเนี่ยเออ
ว้า วชายหาดจ๋าฉันมาแล้ว
โอ้โอ้ยเออ
นายดูไม่ค่อย summer เลยอะ อ้อ ค่อยยังชั่ว
อืม
เราพร้อมแล้ว ว้าวเย็นจังเฮ้ยจัดการหน่อยสิ
ได้ครับ
ค่อยอุ่นขึ้นหน่อย
อ่า ลงเล่นน้ำบ้างดีกว่า อ่าโอ้โอ้ไม่นะข้าวของฉัน ฉันไม่ยอมให้ของถูกขโมยหรอกนะโอ้โห ทำไมนะเออแพมเพิร์สเหรอ อืมอืมอ่าฟุตฟิต อีแบบนี้ไม่มีใครรู้แน่ อ่า อ่า อ่านี่แหละที่ต้องการ อ่า เออ เอ้ยน้ำเย็นจังเออ
โอ้
อ่า
อี นายทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
อะไรฉันก็เล่นทรายอยู่นี่ไงรับนะ
บ้า โอ้ อี โอ้
ไม่ต้องห่วงครับคุณหนู
ร้อนร้อน เขายังชั่วหน่อย
โอ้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  เออ ขอยืมนี่หน่อยนะหนู
เฮ้ เลือกไม่ถูกเลยอันนี้แล้วกัน
นี่ครับ
เอ้ยหลับสบายจริง ฮะเออผิวไหม้หมดแล้วโลชั่นกันแดดฉัน ฮะหมดแล้วเหรอเออเออ โอ้อาหารเที่ยงฉันแต่ช่างเถอะ โยเกิร์ตนี่น่าจะช่วยได้นะ เออ ค่อยยังชั่วหน่อย ทานให้อร่อยนะครับ
โอ้ เอื้อ
โอเคเปลี่ยนให้ได้ครับ
โอ้อ่ะอืม อืม
อืมเอา เออ น้ำอุ่นจัง แต่ฉันรู้เคล็ดลับจริงๆเออเออ อุ้ยอ่ะ
เฮ้
โอ้ย <laughs> โทษทีเฮ้ยอย่าขออีกรอบ เออเออ อ่าอืมอืมเย็นชื่นใจ
ได้เวลาทำสมาธิแล้ว
โอ้โหเย้
หายใจออก เฮ้
<laughs> โทษที
รปภ.
เฮ้ยเจ้าหน้าที่เรามีปัญหาแล้ว
รับทราบไปเอาไอติมเดี๋ยวนี้
ไอติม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 โอ้
ไอติมครับไอติมและของหวานไอติมไอติม
เออเออเออ เฮ้ยอยากกินไอติมบ้างจัง เฮ้ขอซื้อไอติมหน่อย เออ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 ไอ้นกบ้ากันมานี่นะเอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ย เฮ้ย เออเจ๊ต้องหาเงินมาซื้อไอติมไม่ได้เปลือกหอยสุดพิเศษสำหรับคุณวันนี้วันเดียวเท่านั้น
ว้า
ว้าว
ว
โอ้โห
ก้อนหินวิเศษเข้ามาหาซื้อมาหากันได้นะคะ
โอ้ก้อนหินหินวิเศษ
โอ้ โห โอ้
โอ้
ว้าวนั่นสิ
ว้าวขายยังไงจ๊ะเนี่ย
โอ้ดูสิ
เอ้ยไม่แฟร์เลยอ่ะเอ้ย